อันนี้คันนี้ขายครับเนี่ยรถเจาะน้ำบาดาลครับ ครับของช่างนี้ครับ ไม่มีเวลา โตโยต้า นั่นโตโยต้าป่ะ โตโยต้าเนาะ
มันหัวเจาะเต็มรถเลย
นะ โอ้ ปาดมีจักรจักรรุ่นเต็มมาอย่างนี้นี่บอกโอ้สุดยอดเลยครับเนี่ย
มีทุกอันทุกรุ่น
มีทุกรุ่นครับนี่อันนี้ถ้าเขาซื้อแถมครับหมดเลยบ่นี่ไง
ให้มันทุกอย่างบัวเอาไว้พยางหรอก
โอ้โหนี่ครับ ไหนลองส่องกัน นี่ครับ หัวจะบอกหัวจอนี่เกือบ20แล้วนี่เอ้ยมีทุกรุ่น มาตรฐานเลยนี่ครับ ผมเห็น
ให้หมดทุกอย่างเลย
เมื่อทุกอย่างครับเครื่องนี่ก็ช่างทำเอง อันนี้อัพเป็นอะไรขึ้น 112แรงครับผมจาก105เนาะ
เป็น12แรงครับ ให้หัวเจาะเอามาแปลงมาแปลงกูแนวเลยเนี่ย
โอ้นี่แปลงเอานี่ อู้
ถอดได้
โอ้นี่ถอดออกได้เออนี่
แม่นครับ
โอ้
แยกได้
อันนี้ความดีมันดีแบบไหนถ้าอย่างจัง
นี่แหละซื้อมา 5,000คนนี้เอาไปเจาะ
นี่นะตัวนี้นะ
แม่น ซื้อมาก็มาตัดแปลงใหม่
โอ้ ทำปีก3อันครับเรา อันนี้มันจะคว้านไปในตัวเลย
เดี๋ยวจะเคาะออกให้เบิ่ง
โอ้นี่ครับแค่นี้5,000นะครับเฉพาะเสียมนี่ก็โอ้อลังการแล้วครับ นี่ ครับ
เป็นเม็ดแบบเม็ดกระดุมเสื้อ
นี่ครับ
เอา
เป็นเม็ดกระดุมพร้อม
ใส่เป็นซีก็ได้
อันนี้จ้อจริงมันคือว่าเสียมน้ำสิ
เพราะว่าตัวนี้มันมาจากจีน
บอก
ซื้อมามันเป็นซีเราเอามาแปลงไว้
โอ้นี่เม็ดครับใช้เม็ด
มันจะเป็นเม็ดกระดุมเสื้อ เม็ดละ300แบบ
นี่นะ
นี่ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
ซื้อมาจากน้ำจูอีกนะ
อันนี้ก็ ซื้อรถกระแถม หัวจ้อแบบมาตรฐานให้เนาะ นี่ครับรอยายครับ ทั้งหมดนี่เลยเนาะมีปั๊มมี
สตาร์ทมือ
สตาร์ทมือครับอันนี้เป็นสตาร์ทมือพร้อมนี่
ปั๊มขาวมีอยู่2-3ตัวให้เบิด
ปั๊มขาวมี3โอ้ยสุดยอดเลยเจ้า
อยู่ข้างล่างก็มี
ครับมีตัวหนึ่งครับ อันนี้ก็แม่ นี่ครับอันนี้คือซื้อไปจอได้เลยครับก้านจะก้าน
มัน20กว่าก้าน
20ก้าน
65เมตร
60กว่าเมตร65เมตรครับ
อยู่ข้างล่างก็แม่นน่ะ นั่นก้านอยู่ข้าง
ทั้งอีก
แม่นแค่นั้น
นี่ครับพร้อมสายพร้อมไรเรียบร้อยครับซื้อไปจอได้เลยครับ นี่ครับ ท่อเธออะไรคือสื่อราคาเท่าไหร่นี่300,000เท่าไหร่
370,000ครับ
370,000ครับ นี่ครับก็มาลองมาหาสร้างเพิ่นอยู่โคกชำแหละ ครับอันนี้ขาย รถเจาะน้ำบาดาลเนาะ ครับใครอยากได้ก็โทรมาถามเลยครับผม
แจ้งหลอดแจ้งลูกเงินไว้แล้วเนี่ยเติมแล้ว
แหนบเนิบทำเซ็ตหมดแล้วนะครับ
ลงเรียนหมดแล้ว
มีเล่มทะเบียนเรียบร้อย ครบสูตรแล้วครับผมนี่ ทำมากินได้สบาย ท่อถือต่อไว้ให้หมด ครับอันนี้อยู่บนครับโคกชำแหละครับผมครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็โทรมาถามช่างเพิ่นนะครับเพราะว่า เพิ่นก็ขายครับ300,000กว่าเนาะมัน ว้าว รถเจาะน้ำบาดาลท่อคือได้หมด เดี๋ยวผมลงเบอร์โทรให้ครับผมครับร้านของเรา ร้านทำอุปกรณ์ต่างๆนะครับ หน้าร้านเรา อันนี้เขาก็เอารถทำของเราครับ อันนี้อีกคันหนึ่งอันนี้รถลูกค้าแล้ว ทำเล็บพร้อมนะครับทำเล็บทำเสียมมาตรงนี้ที่เดียวจบเลยครับผม ครับเราเป็นสร้างมืออาชีพครับทำมาตรฐานเนาะครับเอามาฝากเพื่อนครับอยากได้ก็โทรมาครับผม